สวัสดีครับได้เวลาความสุขของครอบครัวทั้งคุณพ่อคุณแม่และน้องๆแล้วนะครับกับพี่หมอก้องเช่นเคยครับและรายการเปิดโลกนิทานอัจฉริยะฟันน้ำนมครับ เป็นประจำทุกๆวันจันทร์เราต้องมาเจอกันนะครับแหมเนี่ยอดคิดถึงน้องๆมาตั้ง1สัปดาห์เต็มๆเลยนะเนี่ยแต่1สัปดาห์นี้พี่หมอก้องไม่ได้หายไปไหนนะครับไปคิดว่าเอ๊ะวันนี้จะเอาอะไรมานำเสนอให้น้องๆดีแล้วก็เลยนึกถึงว่าทำขนมหวานสักอย่างหนึ่งดีกว่าครับนั่นก็คือเมนูแพนเค้กเบอร์รี่ราดน้ำผึ้งนั่นเองครับ ดูชื่ออลังการยาวเหยียดเลยนะฮะแต่ว่าส่วนผสมของเราเนี่ยหลักๆมีแค่3อย่างเท่านั้นเองครับน้องๆวันนี้นะครับส่วนผสมของพี่ก็คือน้ำผึ้ง หรืออาจจะเป็นแยมผลไม้ก็ได้นะครับแล้วก็ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่และที่สำคัญพระเอกของเราก็คือแป้งแพนเค้กครับมีแค่นี้ ทำเป็นเมนูที่สุดแสนจะอร่อยเอาละเริ่มต้นเราก็หยิบมาชั้นแรกนี่ครับแป้งแพนเค้กเนี่ยเปิดด้านนี้แล้วนะครับแล้วก็ ขออนุญาตใช้แยมด้วย เพื่อเพิ่มรสชาติวันนี้เป็นแยมสตรอเบอรี่นะครับน้องๆรู้กันไหมครับว่า พืชตระกูลเบอร์รี่เนี่ยผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายอย่างมากเลยนะครับที่ลงท้ายคำว่าเบอร์รี่เบอร์รี่เนี่ยความสำคัญก็คือมันเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากเลยครับแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะด้วย ที่สำคัญนะครับที่คนจะพูดถึงกันเยอะก็คือเรื่องของไข้หวัด ที่ถ้าเกิดว่ามีวิตามินซีสูง รับประทานวิตามินซีสม่ำเสมอจากผลไม้ตระกูลนี้แล้วเนี่ยก็จะป่วยน้อย แล้วใครสามารถสะกด ชื่อของผลไม้ที่พี่เอามาวันนี้ได้ถูกต้องทุกคำบ้างเอาคำแรกก่อนเลยสตรอเบอรี่ครับ ใครสะกดยังไงไหนลองสะกดให้ฟังหน่อยสิครับ แล้วพี่เฉลยให้สตรอเบอรี่นะครับน้องๆ S T R A W B E R R Y strawberry ครับ นี่โดยที่จะโรยไปด้วยบลูเบอรี่ครับบลูเบอรี่สะกดยังไง B L U E B E R R Y blueberry ครับใส่ลงไปเลย นี่ เรียงให้สวยงามนะครับตามด้วย raspberry R A S B E R R Y raspberry ครับ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ให้มันมีสีสัน การแต่งจานเนี่ยจะทำให้อาหารของเราเนี่ยน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นใครที่แต่งจานเก่งเนี่ยเรียกว่า ทำให้อาหารเนี่ยน่ากินมาก คุณพ่อคุณแม่บ่นกันมาเยอะเหมือนกันนะครับว่าบางบ้านเนี่ยน้องๆเนี่ยรับประทานผลไม้ยากเหลือเกินผลไม้สดเนี่ยนะครับ คุณพ่อคุณแม่บางท่านก็อาจจะเป็นด้วยซ้ำนะฮะก็มีทางออกนะครับในปัจจุบันเนี่ยมี การทำเป็นน้ำผลไม้ 100% ออกมาซึ่งอันนี้ต้องทดแทนได้แน่นอนนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้วยเพราะว่าเราร่างกายเราเนี่ยต้องการวิตามินและก็เกลือแร่จากผลไม้เนี่ยค่อนข้างมากนะครับในการทำงานให้มันเป็นปกติแล้วก็เป็นการป้องกันโรคต่างๆซึ่งขอแนะนำว่าถ้าเกิดจะเป็นน้ำผลไม้เนี่ยต้อง 100% นะครับอย่าเอาเป็น 40% หรือ 60% เพราะว่ามันจะมีส่วนผสมที่ไม่ใช่น้ำผลไม้ทั้งหมดแล้วก็จะมีการเติมน้ำตาลเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยอ้าว จะบอกว่า ระหว่างที่พูดไปพี่ก็แอบทำจนเสร็จแล้วล่ะครับนี่เลยแพนเค้กเบอร์รี่ราดด้วยน้ำผึ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผมอย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับต้อง Subscribe นะครับไม่สับไม่ได้นะครับผมขอนะครับ Subscribe นะครับได้โปรดครับผมขอจริงๆครับ นะครับ